เราเน้นในเรื่องนี้มากๆ ไม่ว่ารถของลูกค้าจะเข้ามาในสภาพไหน รถจะต้องออกไปเหมือนใหม่เท่านั้น ในเรื่องของความปลอดภัย ไม่ว่างานซ่อมนั้นๆจะเป็นงานยากงานง่ายหรือแม้แต่งานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หากรถที่ออกจากศูนย์บริการไม่ได้อยู่ในสภาพการใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีการปล่อยถึงลูกค้าเด็ดขาด
ความรวดเร็วในการซ่อมด้วย แล้วก็การต้อนรับของพนักงานนะครับ เอ้ยใส่ใจเรานี่นาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกประทับใจ
สวัสดีค่ะ มิ้นนะคะ วรัญญาสุประเวศค่ะ เป็นผู้จัดการทางฝั่งศูนย์บริการมาสด้านาราสาขาสุวินทวงศ์ค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยความรวดเร็ว สังคมสมัยนี้ต้องการความรวดเร็วเป็นหลัก ความสะอาดของตัวรถ ความปลอดภัย อันนี้เราตอบโจทย์ลูกค้าได้หมด ในส่วนความรวดเร็ว ในส่วนกระบวนการการทำงานเรา เราวางมาได้ดีทุกอย่างแล้วนะคะ ตั้งแต่ลูกค้าเข้าศูนย์บริการ จนถึงการนำรถไปซ่อมทำ ขบวนการล้างรถ จนถึงการส่งมอบรถคืนอันนี้เราวางมาเป็น pattern ได้ดีนะคะ ในส่วนเรื่องระยะเวลาเรา fix ได้ดีทั้งหมด แล้วก็เข้ามาสู่ในเรื่องความสะอาดในตัวรถ เราเน้นในเรื่องนี้มากๆ ไม่ว่ารถของลูกค้าจะเข้ามาในสภาพไหน รถจะต้องออกไปเหมือนใหม่เท่านั้น ในเรื่องของความปลอดภัย ไม่ว่างานซ่อมนั้นๆจะเป็นงานยากงานง่ายหรือแม้แต่งานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หากรถที่ออกจากศูนย์บริการไม่ได้อยู่ในสภาพการใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีการปล่อยถึงลูกค้าเด็ดขาด ก็คือหลังจากงานซ่อมเนี่ยเราจะมีหัวหน้าช่างถึงสองคนในการ คิว ซี งานต่างๆ ในส่วนของช่วงล่าง ในส่วนของระบบเบรก ในส่วนของหน้าเครื่องยนต์ทุกอย่างอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่ หากพร้อมใช้งาน เราส่งรถลูกค้าขับกลับบ้านอย่างปลอดภัย หากมันมีอะไรผิดปกติ เราตีรถกลับเข้าซ่อมใหม่ทันที เราจะไม่ปล่อยลูกค้าใช้รถแบบนั้นแน่นอน นำรถเข้าศูนย์มาสด้าสุวินทวงศ์นำออกไปเหมือนใหม่ปลอดภัย ขับขี่ดีแน่นอน ในส่วนของเป้าหมายของเราหรือความตั้งใจของเราเนี่ย เราจะเน้นย้ำทีมงานเสมอ เราจะทำงานด้วยความสุจริต เราจะทำงานด้วยความละเอียด เนื่องจากว่ารถของลูกค้าเนี่ยคือลูกค้าต้องเอาชีวิตอยู่หลังพวงมาลัยเนาะ รถของเขาต้องอ่าดีและพร้อมใช้งานเท่านั้น ในเรื่องความปลอดภัยเราเน้นย้ำเป็นหลักก็สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเรื่องการบริการต่างๆ อันนี้มินต้องพูดก่อนว่าในส่วนของเรื่องการบริการของมาสด้าเนี่ยทุกๆศูนย์บริการเนี่ยมันก็จะมี pattern เนาะในการบริการเนี่ยเหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ก็ประมาณว่ามันมี standard ในการบริการของมันอยู่ แต่อะไรล่ะคือความท้าทายของการบริการ ก็คือการบริการที่มันเหนือระดับกว่าการบริการนั่นไปอีก เราพยายามพัฒนาตัวเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในส่วนของตัวลูกค้าสัมพันธ์เองเนี่ยเราจะได้รับข้อมูลหรือว่า feedback ของลูกค้าเนี่ยเข้ามาอะไรที่มันเป็นคำติชมของลูกค้า เราหยิบตรงนั้นเนี่ยมาพัฒนาทั้งหมด แต่อะไรที่มันเป็นคำชม เรายินดีพัฒนาตรงนั้นต่อไปเรื่อยๆ เรายินดีทำมันต่อไปเรื่อยๆนะคะ มันก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ ในส่วนของตัว Post-it ตรงนี้ค่ะเราต้องการแค่ได้รับรอยยิ้มเล็กๆจากลูกค้าเท่านั้นเองเราก็อย่างที่ทราบกันดีในส่วนของโรคภัยหรือว่าในส่วนเรื่องวิกฤตต่างๆเนี่ยเรามีความเครียดกันมากพออยู่แล้วเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยนำรถเข้าศูนย์บริการอยากให้ลูกค้า relax กับเรา enjoy ไปกับเราแล้วก็รับรถกลับบ้านด้วยรอยยิ้มรอยยิ้มเล็กๆตรงนั้นเองที่อยากให้มันเกิดขึ้นทุกตัวอักษรที่เราเขียนลงไปเนี่ยมันคือความรู้สึกจากพนักงานเราจริงๆที่จะส่งต่อให้กับลูกค้าอย่างที่เราเห็นเดินทางปลอดภัยนะคะนั่นคือใจเราอยากให้เขาเดินทางปลอดภัยจริงๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะก็เราก็อยากเขาดูแลสุขภาพจริงๆนะคะมันคือความใส่ใจเล็กน้อยๆเท่านั้นเอง feedback ของลูกค้าค่อนข้างดีมากเวลาเราส่งรถแบบนี้ใช่ไหมคะน้องยื่นสมุดพร้อม Post-it มันก็จะมีคำพูดจากน้องว่าดูแลสุขภาพด้วยนะคะลูกค้าก็จะเฮ้ยเขาก็ห่วงใยเราความพึงพอใจหรือว่าความสบายใจซึ่งกันและกันเนาะก็จะเกิดรอยยิ้มตรงนี้ขึ้นตัวพนักงานเราเองเนี่ย ก็อยากที่จะทำตรงนี้นะไม่ใช่ว่าน้องไม่อยากทำน้องก็อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเหมือนกันค่ะ ถ้ามีการนัดหมายก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันเราจะให้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตอนนี้มันจะมีมาสด้าปันสุขจะเป็นแคมเปญใหม่หากลูกค้านัดหมายเข้ารับบริการที่ตอนประมาณบ่ายสามโมงเย็นเราจะลดค่าแรงให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้รับค่าแรงไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีลดให้ครึ่งหนึ่งของทุกวันไม่ว่าจะวันไหนเพียงแค่คุณนัดหมายช่วงเวลาสุดท้ายของรอบการนัดหมายเนาะบ่ายสามโมงเย็นมินก็ให้เลยช่องทางในการนัดหมายตอนนี้เราก็มีการนัดหมายตามโซเชียลต่างๆเนาะในส่วนของ Facebook เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งช่องทางที่เราจะนัดหมายได้หรือว่าจะเป็น ไลน์ ก็สามารถนัดหมายได้เช่นกันเว็บไซต์มาด้านาราเข้าไป search หาได้เลยขึ้นทั้ง location แล้วก็ภาพบรรยากาศต่างๆรวมถึงช่องทางการติดต่อในนั้นก็จะมีครบอยู่แล้วนะคะหรือว่าถ้าจะเป็นเบอร์ตรงที่ทางศูนย์บริการก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่งนะคะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์โทรมาได้เลยนะคะเรามีพนักงาน standby รอรับสายอยู่ตลอด หากท่านยังไม่เคยเข้ามาที่ศูนย์บริการมาด้าสุวินทวงศ์อยากให้ท่านลองเข้ามาลองเข้ามารับการบริการที่เรานะคะและท่านจะได้รับการบริการที่มาเหนือการบริการจริงๆในส่วนของเรื่องความปลอดภัย ท่านจะได้รับความปลอดภัยแน่นอนนะคะเราทำงานด้วยความซื่อสัตย์อะไหล่ตัวไหนที่ท่านเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้ท่านจริงอะไหล่เก่าเรามีโชว์ให้ท่านเห็นเรื่องการรับประกันงานซ่อมเรารับประกันท่านถึงเก้าสิบวันอะไหล่ทุกชิ้นที่เราเปลี่ยนไปเรารับประกันให้ท่านหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรหากมีปัญหาเปลี่ยนได้ทันทีอะไหล่ทุกชิ้นเป็นอะไหล่แท้ทุกชิ้นแน่นอนค่ะก็อยากให้ลองเข้ามาใช้บริการเนาะถ้าเกิดเข้ามาใช้บริการแล้วมันดีแล้วมันโอเคก็อยู่กับเราต่อไป นะคะเรายินดีบริการท่านงานหนักงานเบาเข้ามาได้เลยนะคะหัวหน้าช่างเราอ่าหรือว่าช่างเราเนี่ยผ่านเลเวลผ่านการอบรมทุกคนนะคะอยากให้มั่นใจในเราเพราะเราก็มั่นใจในงานตัวเองเหมือนกัน ค่ะ
ผู้จัดการหน้าดุแต่ว่าไม่โหดใช่ไหมคะ
ไม่โหดน่ารัก ค่ะลูกค้าน้องพารับรองลูกค้าบางทีมินก็ไปอ่าพูดคุยอยู่เนาะบางที Post-it ที่เขียนให้ลูกค้าเนี่ยบางทีมินก็เขียนนะ มินก็เขียนแปะให้เนาะความห่วงใยจากผู้จัดการ ค่ะ
รู้สึกประทับใจนะครับเรื่องของความรวดเร็วในการซ่อมด้วยแล้วก็การต้อนรับของพนักงานนะครับรู้สึกว่ามีความเป็นกันเองแล้วก็ต้อนรับได้ดีครับ
ที่ได้รับโพสต์อิทรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนแรกน้องพนักงานไม่ได้บอกแต่ว่าเหลือบไปเห็นเองครับตอนที่ไปชำระเงินก็เซอร์ไพรส์นะครับรู้สึกว่าเอ้ยเอ้ยใส่ใจเรานี่นาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกประทับใจครับในการดูแลลูกค้า ในรายละเอียดเล็กๆอ่ะก็แอบปลื้มครับสำหรับศูนย์ มาสด้า นารานะครับผมใช้บริการมาตลอดนะครับก็รู้สึกว่า ทางทีมช่างเนี่ยเราไว้ใจเขาได้ให้เขาดูแลรักษารถเรานะครับแล้วก็การบริการการนัดคิวการการรับรถเนี่ยก็ราบรื่นรวดเร็วครับก็แนะนำลูกค้า มาสด้า ทุกคนนะครับให้มาใช้บริการดูครับ